หาอะไรครับ
ฮะ ฮะฮะนั่นเสืออยู่นี่
เอา เราเราจะช่วยเสือยังไงอะ
น้องคนนี้จับก็ได้
โอ้ยเจอละเจอละ
โอ้โอ้
เอาปิดไฟแล้วมอง
ลงเข้าไปนะ เรากำลังไปที่สิงโตนะ เจ๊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 
หา shark เร็ว shark อยู่ไหนลูก
นี่พ่อสวยนะก็
สิงโตก็เจอละอะ ลงมาก็เจอละ shark อยู่ไหนเร็วตัวสุดท้ายแล้ว ใช่ shark หรือเปล่าไหนดูดิส่องไฟดิ
ใช่จริง หาเร็ว
ให้ใครหา
ให้พ่อ
พ่อให้นนท์หาแทนได้ไหม
ก็ได้
นนท์ให้พ่อทำอะไรนะ
ฉันรู้จะให้พ่อเอารถไปซ่อน
เอารถไปซ่อนอีกเหรอ
ใช่
ยังไม่พอเหรอวันนี้ยังเล่นไม่พอเหรอ
ยังไม่พอ
โอ้ต้องเล่นอีกเหรอ
เลยหาแม่ไม่เจอเลย
โอเคโอเค
ลาลาไม่เช้า
มีเหรอในนั้นมีเหรอ เจอไหม
ไม่เจอ
อ้าวไปไหนอะ เจอแล้วเหรอ อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนหาดีๆอยู่ไหน
รถตำรวจ
ไม่ใช่คันนี้ไม่ใช่คันนี้
พูดว่านี่มันรถตำรวจเหรอ
อุ้ย
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
สิไป ไหนไหนนนท์จะไปดูอะไรลูก
ดีดี
มีอะไร
ไหนวะ
ไหนอะ มีอะไรลูก ตรงนี้มีอะไร
ไหนวะ
เงือกเหรอ
เดี๋ยวอะไรกันนี่นะอาหาร เมียไม่เจอละ เห็นไหม
อืม
แมวนอนอยู
อ๋อเจอ่แมวแล้วครับโอ้
กา
กิ้งก่าอยู่ตรงไหน
กิ้งก่าอยู่ในสวน
ต้องไปเหรอ
จะต้องไปต้องไปหาตีบัตร หากิ้งก่า
พรุ่งนี้ได้ไหมพรุ่งนี้ได้ไหม
ไม่ต้องต้องหา